ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สายๆวันนี้เราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะฮะ ก็เป็นหมายปากแพรกนะฮะก็ฤดูกาลแรกของปีนี้ก็เพิ่งมาลองดูนะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ด้านที่กินจะจัดอยู่ฝั่งทางนู้นนะแต่ว่าผมมาลง อีกด้านหนึ่ง หันหน้าเข้า โรง ทำประปานี่แหละ Eat Water หรืออะไรแหละ ก็สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นลำรวมดีๆนะ อันนี้ทำไว้นานแล้ว ไม่ได้แปะสติกเกอร์นะผมทำแพ็คไว้ ก็วันนี้ก็เบ็ด3คันนะฮะ เอาคันชุดใหม่มาลง คันก็ ชิโน่ดากอน10ฟุตนะลอก ชิมาโน่ C 3000 ชิมาโน่ FX นะ สายก็15ปอนด์แต่ก็วิ่งขอเดียว 0.8 นะฮะ เกี่ยวเม็ดโฟมนะวันนี้ เดี๋ยวมาผสมเหยื่อผสมอะไรกันฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ ก็ยังเห็นเขาเงียบๆกันอยู่นะไม่รู้ว่าเป็นยังไง วันนี้ก็วันที่อะไรเนี่ย วันที่30มกรานะฮะ ครับเดี๋ยวขอตัวเตรียมอุปกรณ์ลงเบ็ดกันฮะมาถึงนี่ก็ 9:30 นแล้ว ลุ้นกันฮะ ท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็กระป๋องผสมเหยื่อธรรมดานะ มันเหยื่อเก่าเป็นราก็ไปล้างซะหน่อย เอาทรายลูบๆขัดๆน้ำนี่ก็น้ำเปล่าตักมาจากนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมาก ตัดซอง เทใส่ เบ็ด3คันก็จะผสมทีละนิดนะ เผื่อมีธุระฉุกเฉินกลับบ้านกลับช่อง จะได้ไม่ต้องเสียเหยื่อก็มัดเอายางมัดไว้ใช้รอบหน้าได้ แบ่งผสมใช้ทีละนิดนะ ก็ไล่น้ำ กล้องอาจจะสั่นนะ สำหรับผมชุดแรกๆเหยื่อแรกๆก็จะเอาร่วนๆหน่อยนะ เพื่อดึงดูดปลา วันนี้เอาเบ็ดมาน้อยด้วย นี่ก็เป็นเม็ดโฟมเล็กๆนะ สีอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลย นี่คันเบ็ดเรา3คัน หน้านี้แหละเราตี ด้านนู้นก็มีอยู่3เจ้ามั้ง แต่ฝั่งทางนู้นก็คนเยอะอยู่นะ แถวหน้าผาปากแพรกก็เยอะอยู่เหมือนกันผ่านมาเมื่อกี้ มาเดี๋ยวมาปั้นเหยื่อ นี่เม็ดโฟมก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละ กุ้งไส้เดือนก็น่าจะไวนะส่วนมากเป็นปลานิลแว้นนะ เม็ดโฟมเม็ดเล็กๆเดี๋ยวลองใส่ขอเดียวดูก่อนถ้าหญ้าไม่เยอะ ก็จะอาจจะมัด2ตะขอนะ แรกๆก็จะปั้นใหญ่หน่อย เรียกปลาหน่อย ไม่ได้จับหน้าดินนานเหมือนกันนะเนี่ย หลายเดือนเหมือนกัน ไปเล่นตกหมึกตกปลาทะเล ช่วงนี้น้ำเริ่มนิ่งนะฝนไม่มีแล้วก็ ปรับเปลี่ยนมาเล่นหน้าดินเหมือนเดิมนะ หนีไปตีเหยื่อปลอมมั่ง <laughs> แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่อารมณ์ฮะ ได้ทุกแนวแต่ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะ ชอบตกปลาก็ตกมันทุกอย่าง ตีเอาเลิกเอาชัยสักคันหนึ่งก่อน <laughs> ไม่เคยลงเหมือนกันหน้านี้ ไม่ลึกเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ3คันนะฮะ เอามาแค่นี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันจะมีผลงานหรือเปล่าก็เหมือนจะเงียบๆนะวันนี้ <laughs> ข้างๆก็ไม่เห็นมีใครดึงเลย ตามลุ้นตามชมกันฮะจะมีผลงานหรือเปล่าลำรวมดีๆวันนี้ กินแล้วท่านผู้ชม ดูคัน เป๋เลย ปลานิลครับปลานิล นิลเข้าแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วมาแล้ว ตั้งแต่เช้านะท่านผู้ชม เกือบบ่ายสอง มาแล้วไซส์แว่นๆ เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ คางเหลืองมาเลย ที่วัดไม่โดนหลายตัวก็อาจจะเป็นปลานิล แต่หลังนี้ปล่อยให้มันดึงมาเลย เริ่มแรกแหกหมาน พันกันหรือเปล่าวะ เข้าแล้ว ปลานิล โอ้หลุด ไปเลย ไม่ติดเกี่ยว น่าเสียดายนะท่านผู้ชม งัดไม่ลอย กินสองหลังได้ตัวเดียว หลังนั้นเป็นปลาตะเพียนในหลังนี้ปลานิลแต่ว่าหลุดนะท่านผู้ชม วัดมาหมุนไม่ขึ้นน้ำแล้วมันหลุด หลุดพอดี ไซส์แว้นเข้าแล้ว ปลาเข้าช่วงเย็นท่านผู้ชม โอ้นี่เป็นตะเพียนนะ ไปไหมครับ จะได้ก็ไม่ได้ คือหลุดลงน้ำเฉย ตะเพียนก็ตัวสวยดีนะ สไลเดอร์มาแล้วท่านผู้ชม ตอนแรกใส่ขอเดียวมันหลุดนะก็เลยเปลี่ยนใส่สองตะขอ เอาเรื่อง สองขอรู้เรื่อง ตอนแรกคิดว่าหญ้ามันเยอะไงก็เลยมัดขอเดียวมา ดึงคันไหลเลยนะผู้ชม ดันมาหลุดอยู่ใกล้ๆไม่ได้แล้วท่านผู้ชมโอ้ตัวสวยนะ ดวงไม่ดีวันนี้ หลุดอีกแล้ว ไม่อยู่แล้วท่านผู้ชม อะไรวะ วัดปลาไม่อยู่เป็น10 ตัวแล้วเนี่ยอันเนี้ย กดอย่างสวย กลายเป็นตะเพียนซะแล้ว ไม่อยู่ ขนาดดึงคันไหลวัดอยู่นั่นยังไม่อยู่เลยท่านผู้ชม โอ้ขาดไปแล้วหนึ่งชุด ใส่ขอเดียวไม่ขาดใส่สองขอไม่ขาดเลย เสียดาย ได้ปลาด้วย กินสองหลังสามหลังไม่ได้สักตัว คันไหลเลยท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่ หลุดไปเลย โอ้ หลุดอีกแล้ว มีแต่หลุดหลุดหลุดวันนี้ โอ้ มีน้ำหนักเลยแหละ อะไรวะ ขนาดใส่สองตะขอท่านผู้ชมขอ 0.8 นะ แต่ละตัวได้ขึ้นมาติดหมิ่นมากเลยนะปลา เหมือนมันกินแล้วแวง สายต้อง 0.5 แล้วมั้งรอบหน้า จะได้ตักซะหน่อย ดึงคันล่วงไว้นู่น ปลานิล3ตัวเอง ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ฮะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวหาเวลามาซ้ำอีกฮะหาเวลามาแก้มือหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ฮะขอบคุณครับ